เรียนประธาน สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ คุณเยาวเรศเลิศสุกิจจานะครับแนะนำตัวบทที่หนึ่งนะผมได้ฟัง คุณเยาวเรศมาครั้งนี้นะครั้งที่สามนะครับ เดินขึ้นมามาดเหมือนเป็นผู้บริหารนะครับมีความมั่นใจ นะครับแต่งตัวก็ เหมาะสมนะครับกับวัย พูดจาได้พรั่งพรูไหลลื่นนะครับก็แนะนำตัวเองว่าเด็กๆเรียนที่ไหน แล้วก็มาทำงานแล้วก็ต่อ ปริญญาตรีแล้วก็ไปพบรัก เสร็จแล้วก็ต่อปโทแล้วก็มาเปิด กิจการเป็นโรงเรียนกวดวิชาแล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านไอทีแล้วก็ เอช อาร์ ครับเราก็ได้ ทุกท่านได้รู้ว่า คุณเยาวเรศเลิศสุกิจจาเนี่ย มีความเป็นมาเป็นยังไงนะครับมีความมั่นใจมากนะครับขึ้นมาก็จับโพเดียมเหมือนกับ ไม่ ไม่ตื่นเต้นเลยนะครับเห็นมาเนี่ยมั่นใจอย่างมากแล้วก็ ถ้าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นมาตรในการพูดนะครับ เวลาจับนะครับเพราะว่าเราเดินยืนเหมือนผู้ชายใช่ไหมครับคุณเยาวเรศจะยืนเหมือน เวลาพูดมันจะสั่นโพเดียมมันดูเหมือนกับ คือถ้าไม่สั่นนี่จะดูดีมากถ้าจับเพราะว่าเราต้องต้องยืนแบบผู้หญิงนะครับต้องเรียนรู้จากคุณสันสิรินะครับการยืนแบบผู้หญิงอย่างไร เราไม่ต้องจับโพเดียมนะครับอันนี้จะดีมากถ้า ถ้าเสริมตัวนี้นะครับดีมากเลยเพราะว่าการยืนการพูดไหลลื่น เราดักเรื่องราวได้ได้ดีมากนะครับแล้วก็มี ความมั่นใจนะครับเป็นผู้หญิงมั่นคนหนึ่งนะครับสามารถที่จะ จบปวชต่อปตรีต่อปโทแล้วก็ทำธุรกิจเป็นของตัวเองได้นะครับ ก็ ก็มีครบครับอดีต ปัจจุบันอนาคต ผมจะเสริมอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ คำคมนะครับชีวิตเป็นไปได้ดีเมื่อเราได้เริ่มต้นทำคือจะเกลาให้มันดีแล้วก็ ให้มันดูสวยอยู่นี้อย่างของผมก็จะมีคำคมของผมประจำตัวนะครับจุดเริ่มต้นของความสำเร็จคือการลงมือทำก็คือทำดีไม่ดีไม่รู้ละลงมือทำก่อนละ มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวแรกของเรา นะครับก็ขอฝากว่า คำคมที่พูดมาผมว่าดีอยู่แต่ว่าไปเกลาใช้คำให้มันสวยกว่านี้ ครับผม